ฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยนะครับยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการไม่ติดไฟนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับตัว body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งก็เพื่อ save ตัวนักแข่งนะครับไม่ให้เกิดอันตรายจากไฟลุกไหม้ตัวรถนั่นเองเนาะแล้วฮะลายนี้อีกลายนึงที่เป็นงานแบบอมตะนะครับคนค่อนข้างนิยมใช้เยอะทีเดียวนะครับ สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้นะครับก็มาพร้อมกับรถลูกค้านะครับของน้องเนทนะครับอยู่ที่อยุธยานะครับนำมารีวิวให้ชมนะครับกับตัวรุ่นสี่ประตูนะครับ cab โฟร์ l da ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถนะครับเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมกับแต่งเหมือน คันนี้เลยนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างครับชมเลยครับ ครับเริ่มจากตัวโปร ห้าหมื่นเก้าพัน เนาะก็จะได้เป็นฝาคาร์บอนนะครับของ เอ็ม ธนูทองนะฮะฝาเดิมนะครับเราคืนให้ลูกค้านะครับเผื่อเวลาใช้ไปนานแล้วลูกค้าเกิดเบื่อฝาคาร์บอนขึ้นมานะครับอยากจะเอาฝาเดิมกลับใส่เข้าไปนะครับก็สามารถที่จะสลับกันได้เนาะหรือใช้ไปรถได้สักระยะหนึ่งนะครับผ่อนไม่ได้สักครึ่งหนึ่งหรือว่าห้าปีหกปีเนี่ยอยากจะ turn รถใหม่นะครับเราก็สามารถที่จะเอาฝาเดิมเนี่ยนะครับเปลี่ยนกลับไปได้นะครับมันจะทำให้เวลาเราเอารถไปขายต่อเนี่ยนะครับราคาไม่ตกด้วยเนาะนะครับมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะและที่สำคัญนะครับฝากระโปรงคาร์บอนที่เราตกแต่งให้ลูกค้าเนี่ยนะครับไม่ได้เพื่อเป็นเพียงความสวยงามเท่านั้นนะครับฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยนะครับยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการไม่ติดไฟนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับในรถแข่งพวก เอฟ วัน นะครับหรือเป็นพวกการแข่งขันรถทั่วไปเนี่ยนะครับซุปเปอร์คาร์หลายๆหลายๆหลายๆแบบเนี่ยนะครับตัว body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งก็เพื่อ save ตัวนักแข่งนะครับไม่ให้เกิดอันตรายจากไฟลุกไหม้ตัวรถนั่นเองเนาะแล้วฮะและที่สำคัญมีน้ำหนักที่เบา เนาะนะครับมันจะทำให้ ลด น้ำหนักของตัวรถไปได้เยอะแล้วเวลาออกตัวจะออกตัวได้เร็วกว่านั่นเองนะฮะอ่าเพราะว่าช่วยลดน้ำหนักของตัวรถเนาะและที่สำคัญนะครับฝาคาร์บอนตัวนี้เนี่ยเวลาเปิดนะครับเปิดง่ายนะฮะเปิดง่ายแล้วก็ปิดง่ายด้วยนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะฮะอันนี้คือข้อดีนอกจากความสวยงามแล้วนะนะครับเรา ไม่ได้ใส่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวเนาะนะครับนี่เลยนะครับเงาเงาแบบนี้นะฮะ จาก เอ็ม ธนูทองนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าของตัวรุ่น แอล ดี เอ เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับรุ่นเขาเนี่ยนะจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับตัวหนังสือโลโก้อีซูซุก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวคิ้วกระจังหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ สวยมากครับ อ่าแล้วก็ในตัว แอล ดี เอ เนาะดูจากข้างหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะฮะไฟหน้านะครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running หรือว่าไฟวิ่งกลางวันนี่แหละนะครับเพื่อความหรูความสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นของตัวรถนะฮะเหมือนรถมีชีวิตจริงๆเลยนะครับโหไฟหน้าโคตรหล่อเลยนะครับพร้อมกับโคมดำนะฮะข้างๆแถวนี้นะครับจะเป็นโคมดำนะฮะและข้างในก็ตกแต่งด้วยวัสดุนะครับ วัสดุสีอลูมิเนียม สวยมากนะฮะทีนี้เรามาดูตัวล้อแม็กกันบ้างนะฮะล้อแม็กเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นลาย ซี อี ยี่สิบแปด นะฮะก็เป็นลายซีซีแบบนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับที่เป็นลายที่นิยมแล้วก็เป็นอมตะมากนะฮะนอกจากตัว ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะหรือเป็นเวลหรือเป็น ไอ อี สามสิบ เอส อี สามสิบเจ็ด นะครับก็มีลายนี้อีกลายนึงที่เป็นงานแบบอมตะนะครับคนค่อนข้างนิยมใช้เยอะทีเดียวนะครับหรือจะเป็น เอ็น ไฟ นะครับของพี่หนุ่มเม้งการยางล้อเบานะครับก็อยู่ในโปรนั้นเหมือนกันลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วแต่คนชอบลายแบบไหนสีแบบไหนนะครับเลือกได้นะครับสเปคนะครับออฟล้อนะครับคันนี้หน้ากว้างของตัวล้ออยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับล้นออกมานิดเดียวนะครับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งนิ้วล้นออกมาจากซุ้มล้อนะฮะไม่ล้นมากนะครับแล้วก็เป็นออฟบวกนะครับถ้าจำไม่ผิด อี ที น่าจะประมาณยี่สิบห้าตัวนี้นะฮะ อี ที บวกยี่สิบห้านะครับแล้วก็ตัว เบรกนะครับ ใส่เป็นสีแดงนะครับแบมโบนะฮะแล้วก็ฝาปิดดุมสีดำน็อตล้อสีดำนะฮะและที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นยางของแดกคิงนะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่พี่หนุ่มทำออกมานะครับก็เป็นยางเบอร์ สองสี่ห้าทับสี่ห้า นะครับค่า tread wear ค่าประสิทธิภาพของตัวยางตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่านุ่มแล้วก็การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็รีดน้ำได้ดีมากและที่สำคัญเงียบด้วยเนาะ นี่เลยครับ ดี เค สิบหก เอส นะครับยางแดกคิงนะฮะ สุดยอดมากเงียบครับแล้วก็ยางตัวนี้เนี่ย rim guard นะครับสามารถที่จะป้องกันนะครับขอบแม็กได้ด้วยเวลาที่ลูกค้านำรถเข้าไปจอดใกล้ๆฟุตบาทเนาะเวลาเบียดฟุตบาทปุ๊บเนี่ยนะครับ ยางเนี่ยมันจะโดนฟุตบาทก่อนที่จะโดนแม็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วย save ตัวขอบแม็กได้อย่างดีเลยนะฮะ นี่เลยนะฮะ ก้านแม็กนะครับเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับยิงทรายนะฮะเห็นไหมฮะยิงทราย นะครับแล้วก็ตัวขอบล้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นมิลลิ่งเงานะครับน้ำตาลเงาเงา เนี่ยครับมีมิติ สวยมาก โหลดหน้าจัดทรงสองนิ้วนะครับโหลดหน้านะ โหลดหน้าสองนิ้วนะฮะ แล้วทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ ล้อหลังนะครับสเปคล้อความกว้างอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะฮะออฟล้อบวกประมาณสามสิบห้านะครับ ก็ไม่ล้นเท่าไหร่นะฮะล้นออกมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง นะครับล้นมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับขอบล้อนะฮะกว้างกว่าล้อหน้านิดนึงนะครับกว้างกว่าล้อหน้านิดนึง ลึกกว่าลึกกว่า ซี อี ยี่สิบแปด นะฮะงานตัวนี้เนี่ยเป็นงานอของ K Racing นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับเป็นคนที่นำเข้าเอาล้อตัวนี้เข้ามาเนาะ อ่ายิงทรายนะครับน็อตดำปิดดุมดำนะฮะยางตัวนี้เป็นยางแดกคิงเหมือนเดิมนะครับเบอร์ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ นะครับซีรีส์ยางนะฮะแก้มยางแค่สี่สิบนะครับหน้ากว้างสองร้อยเจ็ดสิบห้ามิลนะฮะ นี่เลยหล่อๆเลยครับแดกคิงโอ้โห rim guard เห็นไหมฮะ rim guard แบบโอ้โหสวยมากครับ นี่เลย standard rim guard เก้าจุดห้า นะครับตัวนี้ หล่อมาก มันจะดูดึงหน้านิดนึงนะครับ ยางดึงหน้าลูกค้าอาจจะกลัวว่าเวลามันดึงหน้าแล้วเนี่ยนะครับขอบแม็กเนี่ยมันจะ ไปโดนฟุตบาทหรือว่าโดนหินโดนอะไรได้ง่ายนะครับเวลาที่ลูกค้านำรถเข้าไปจอดแบบ ใกล้ๆที่แบบเนินๆหน่อยอะไรประมาณนี้หรือว่าฟุตบาทนะฮะประมาณนี้ง่ายๆเนาะนะฮะดึงหน้ายางดึงหน้าแต่ตัวนี้ยางดึงหน้าแต่โชว์ rim guard ขึ้นมานะครับเพื่อ รักษาป้องกันตัวขอบแม็กนะฮะแนะนำเลยแดกคิงของพี่หนุ่ม คนนิยม เนาะเพราะว่าแกทำอะไรออกมาแบบประสิทธิภาพแม่งสุดยอดอยู่แล้วนะฮะและที่สำคัญ นะครับ จัดทรง หล่อมากคันนี้โหลดสี่นิ้วครึ่งนะครับเน้นหน้าเชิดนิดเดียว หน้าเชิดนิดนึงนะฮะเชิดเอาซิ่งประมาณนี้นะฮะ สุดยอดมากหล่อนะครับประมาณสี่นิ้วสอดเนี่ยฮะ สี่นิ้วผมสอดจริงครับสี่นิ้วครึ่งนะฮะ สี่นิ้วสอดทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับก็ใส่กระบะ liner เหมือนเหมือนเดิมนะฮะจริงแล้วถ้าไม่เอากระบะ liner ก็ตัดเป็นส่วนลดได้นะครับก็จะเหลือใช้เงินดาวน์แค่ ห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นถ้าไม่เอากระบะ liner บอกได้นะเพราะว่าบางคนแบบชอบแบบซิ่งแบบ ซิ่งแบบเต็มร้อยเลยก็ต้อง ถอดกระบะ liner ออกแต่ว่าถ้าบางคนแบบชอบแบบสไตล์แบบแต่งแบบเรียบๆซิ่งนิดนึงเนาะแล้วก็บรรทุกของแล้วไม่ต้องกลัว ตัวกระบะข้างหลังมันถลอกนะครับสีถลอกอะไรประมาณนี้ก็เอากระบะ liner ไปถ้าไม่เอาก็ลด สามพัน บาทนะ กันชนท้ายนะครับเอาไว้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวคุณแม่จะว่าเอานะครับใส่ใส่ใส่ให้ดูแบบดูเชิงไว้ก่อนเนาะใส่ให้ดูตาใจไว้ก่อนเดี๋ยวไปแอบถอดที่หลังนะฮะ รุ่นนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับกล้องถอยหลังนั่นแหละนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยมันก็จะโชว์ที่หน้าจอเลยนะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วหน้าจอวิทยุนะครับแล้วก็ไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี แบบ clear lens นะครับจะเป็นเลนส์ใสนะครับข้างในเป็น รมดำตัวนี้นะฮะ ข้างในเป็นโคมดำ หล่อมากไฟ แอล อี ดี ก็จะให้ความสว่างและคมชัดในเวลากลางคืนมองได้ชัดเจนนะครับเพื่อ save ป้องกันอันตรายเวลามีคนขับรถตามมาหลังเนาะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แยงตานะครับก็สว่าง ดีมากนะฮะ โอเคเลยด้านหลังนะครับสวยหล่อนะฮะทีนี้เรามาดูฟิล์มกันบ้างครับฟิล์มนะฮะ ฟิล์มนะครับตัวนี้นะครับจากร้าน เอ วาย ประดับยนต์นะครับก็เป็นฟิล์มของลามิน่านะครับ เกรด ดีเลยก็คือลามิน่าเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วเนาะใครๆก็รู้จักนะครับลามิน่าเนาะนะฮะหรือจะเป็นไฮคูก็ได้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับเพราะว่าโปรนี้เนี่ยผมให้ฟิล์ม แบรนด์ไปเลยนะครับฟิล์มแบรนด์ก็คือมันหนึ่งมัน เน้นเรื่องรับประกันด้วยเนาะรับประกันเจ็ดปีนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมไปแถมแบบฟิล์มแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกฟิล์มจีนอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่โอเคนะครับอายุใช้งานแค่สองสามปีเองเนาะอย่างเงี้ยใช้ไปเจ็ดปีสบายมากแล้วก็กันแสง ยู วี ได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะฟิล์มเกรด A ด้วยนะตัวนี้เนี่ยเป็นฟิล์มดำนะครับบานหน้าหกสิบนะครับรอบข้างแปดสิบนะฮะก็ดำแบบ แบบ คนมองเข้าไปในรถเนี่ยนะครับไม่เห็นสิ่งของภายในรถว่าไม่เห็นคนภายในรถนะครับแล้วว่า ช่วยให้ save ของในรถนะเวลามีโจรผู้ร้ายเข้าเดินผ่านเนี่ยครับเห็นของในรถเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่เห็นนะแล้วก็เวลาถ้าเราเข้าไปอยู่ในตัวรถเนี่ยนะครับเวลาขับเนี่ยก็มองออกมาจากนอกรถได้ชัดเจนปกตินะฮะก็แนะนำเลยนะครับให้ของดีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ นอกจากโปรโมชั่นดีๆที่เราจัดให้ลูกค้าแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการตกแต่งรถนะครับเราก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งนะครับทุกอย่างที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเราทำด้วยใจรักที่มีในการตกแต่งรถนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นก็ย้ำ อยู่แล้วว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับในสิ่งที่เราจัดให้นะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านเนาะก็อยากได้รถดีๆนะครับเซลล์ที่มีความรู้ความชำนาญในการแต่งรถเป็นพิเศษนะครับถ้าไม่งั้นก็คงลูกถ้าไม่งั้นลูกค้าคงจะเลือกไปแต่งเองแล้วเนาะนะครับเพราะว่าสมัยนี้ใครก็อยากได้รถแต่งที่หล่อและสวยงามโดนใจออกไปจากโชว์รูมนะฮะใครๆก็ทำได้เหมือนกันหมดนะครับแต่ผม ใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับรับประกันได้ว่าออกกับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับโปรโมชั่นของตกแต่งแต่ละอย่างนะครับเราทำให้อย่างมีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่มาหาเรานะฮะโปรโมชั่นย้ำอีกครั้งหนึ่งดอกเบี้ยถูกนะฮะ ดาวน้อยนะครับดาวกลางก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ออกรถได้ทุกอาชีพนะฮะ อยากรู้ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเราพยายามช่วยดันให้ทุกเคสนะครับไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน นะฮะผมอยู่ที่นี่ศูนย์อีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งราชบุรีนะครับลูกค้าอยู่เหนืออีสานใต้นะครับก็ออกได้เช่นกันนะครับภาคใต้เราก็ไปส่งรถบ่อยภาคอีสานเราก็ไปบ่อยเช่นกันนะครับอำนาจเจริญมหาสารคามขอนกงขอนแก่นนะครับบุรีรัมย์โคราชนะครับเราก็ไปส่งลูกค้ามาหมดแล้วนะฮะภาคใต้ก็สงขลายะลาพวกนี้เราไปหมดแล้วนะครับนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะคือลูกค้าก็โอนเข้าบัญชีผ่านโชว์รูมเนี่ยนะฮะถ้า ทำสัญญาแล้วไม่ผ่านนะครับ เราก็คืนจองให้ลูกค้านะครับ โอนจองเสร็จปุ๊บเราก็จะมีทีมงานมีไฟแนนซ์เนี่ยไปทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยลูกค้า ไม่ต้องลำบากนะครับ ไม่ต้องคิดมากเนาะสบายใจได้นะครับ ชั่วโมงนี้ซื้อรถออนไลน์ปลอดภัยที่สุดแล้วเนาะ นะฮะก็ขอฝากโปรโมชั่นแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้แล้วก็ความรู้ในการตกแต่งรถเอาไปด้วยเนาะใครอยากสอบถามเรื่องการตกแต่งรถก็ inbox เข้ามาสอบถามบีได้นะครับ ก่อนที่จะออกรถเนาะ โอเค เดี๋ยวให้น้องพาซาร่านะครับ พาชมรถรอบคันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ